เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับผม วันนี้นะครับก็จะพามารู้จักกับอาวุธต่อต้านรถถังที่ผมใช้งานบ่อยมากที่สุดในเกมนะครับ AGM-65 Maverick นั่นเอง Maverick นะครับ คือ Anti Tank Guided Missile นะครับ หรือ ATGM นะ แล้ว Maverick มันก็มีหลายรุ่นใช่ไหมครับในเกม แต่ละรุ่นมีคุณสมบัติแตกต่างกัน ระยะยิงก็ต่างกัน แต่โดยรวมระยะยิงที่ safe ที่สุดที่ผมจะแนะนำก็คือ แปด กิโลลงมานะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ขึ้นไปอยู่บนหัวเขานะครับตรงสูงสัก สามสี่พันเมตรก็เริ่มยิงได้แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะยิงตอนผมไต่ขึ้นไปสัก หกเจ็ดพันนะครับนะ เพราะเพื่อที่จะมีเวลาเลือกเป้าหมายนะ แล้วก็มองหาเป้าหมาย ก็ขอแค่อย่างเดียวนะครับ อย่าให้เป้าหมายปล่อยควันหรือเข้าไปอยู่หลังภูเขานะครับ หรือหลังบ้านหลังต้นไม้แล้วก็แต่นะครับ ถ้ามันบังเซ็นเซอร์เมื่อไหร่ปุ๊บ missile เราก็จะหาเป้าไปเจอถูกไหม ซึ่ง ATGM ตัวนี้มีจุดด้อยแค่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ จะพามารู้จักกับเจ้า Maverick แต่ละรุ่นนะครับที่อยู่ในเกม รวมไปถึงการพาไปตั้งค่าการยิงและการใช้งานด้วย ตั้งใจดูกันละครับนะ ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือสมัครสมาชิกมีราคาเดียว ยี่สิบ บาท มีสติกเกอร์ให้เล่นด้วยนะครับ มีโลโก้แล้วก็กรรไกรอยู่หลังชื่อ เวลาคอมเมนต์หรือแชทพูดคุยตลอดไลฟ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบ บาทเอง เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ AGM-65 นะครับ ส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นใหญ่ๆนะครับ รุ่นที่นำวิถีด้วย ที วี Guide นะครับแล้วก็นำวิถีด้วย Infrared Guide นะครับ หรือ ไอ อาร์ รุ่น ที วี Guide นะครับ นี่จะเป็นตัวโบราณหน่อยนะครับ แต่ว่ามีเอ่อแต่ว่าใช้งานได้ดีนะ ก็มีกล้องขาวดำใช่ไหมล็อกกลางคืนไม่ได้ หมอกเยอะก็ล็อกไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องเก่ากล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวที่มีรุ่น ที วี Guide นะครับ จะประกอบไปด้วย AGM-65 บี และก็ AGM-65 เอช นะครับ ตัว B นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ลูกจะเล็กหน่อยนะ บางลำขนได้หกลูกเลยนะ ก็ถือว่าเน้นจำนวนไปแล้วก็พกไปได้นะครับ แล้วก็ด้วยที่มันเป็นหัวรบ HEAT นะครับ ธรรมดาก็อาจจะยิงติดมุมหลังคาอ่ายิงติดมุมเกาะหรือติดเกาะอีล่านะครับ ก็เจาะไม่เข้าก็มีนะครับสำหรับลูก HEAT นะ อาจจะต้องยิงสูงๆหน่อยจากมุมเปิดหลังคาอะไรแบบนี้นะครับ หรือจะยิงพวกยานพาหนะเบา พวก เอ เอ อะไรพวกเนี้ย โอเค AGM-65 บี รับจบได้ กล้องไม่มี thermal นะ ตัวนี้กล้องทีวีตัวนี้ไม่มี thermal แล้วก็ซูมไม่ได้ด้วย เป็นตัวมาตรฐานที่ติดมาให้ใช้ดีกว่าไม่มีให้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่บน เอ เท็น เอ Premium ใช่ไหมถ้าไม่ผิดนะครับ แล้วก็มี เอฟ สี่ บางรุ่นเอ่อ เอฟ แปด A J เอ แปด อะไรพวกนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ มีหลายรุ่นที่มี AGM-65 บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วน ที วี Guide อีกตัวหนึ่งเป็น AGM-65 เอช นะครับ ก็ตัวนี้จะพิเศษหน่อย เป็น ที วี Guide รุ่นใหม่ มี thermal ในตัวกล้องชัดแจ๋วเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือตัวมันใหญ่ขนได้น้อยนะครับ แล้วก็มีแค่ให้ใช้บนกิฟเพนอิตาลีเท่านั้น หรือฮังการีนะครับนะกิฟเพนฮังการีมีแค่ AGM-65 เอช ให้ใช้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ รุ่นที่เป็นนำวิถีด้วยอินฟราเรดนะครับ หรือ ไอ อาร์ อันนี้จะดีหน่อยแม่นยำครับ มี thermal นะครับ แล้วก็ล็อกจับเป้าตอนกลางคืนได้ ในเกมนี้ใช้หลายรุ่นหลายขนาดเลย เลยตัวแรกๆที่จะได้ใช้นะครับ เป็น AGM-65 ดี นะตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญสาย CAS อเมริกาเลยครับ ก็มีใช้มาตั้งแต่ช้านาน และอยู่บนเครื่องบิน top หลายๆลำ มันก็ใช้ร่วมคู่กับ pod เล็งนำวิถีได้ใช่ไหม ก็เคยเห็นใช่ไหม เอฟ สิบสี่ เอ้ย เอฟ สิบหก ซี ที่มี pod เล็งเป้าหมายก็จะมีใช้คู่กับ AGM-65D ได้อย่างดีนะครับทำให้กล้องมันชัดขึ้น ซูมได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็แยกแยะเป้าหมายได้ชัดเจน แต่ว่าด้วยที่มันยังเป็นหัวรบ heat นะครับนะบางลำก็เลยขนได้ หก ลูก เพราะลูกมันเล็กใช่ไหมก็ปัญหาเดียวกับ B เลยครับถ้ายิงติดเกาะอีล่าก็คือเจาะไม่เข้านะครับ ก็ระวังกันดีๆ พยายามยิงใส่เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายเบาหรือมุมหลังคาจริงๆนะเราอยู่สูงกว่าเขาแล้วยิงลงมาเนี่ยโอเคเราเลือกยิงเป้าหมายได้ แต่ก็ระวังแซมสอยดีๆนะครับนะเราบินขึ้นสูงเราก็เด่นใช่ไหมเออนั่นเองประมาณนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับ AGM-65G ครับ อันนี้ตัวใหม่เลย ผมบอกเลยว่าผมชอบมากเรียกจะว่าเป็นลูกรักของผมเลยก็ได้นะครับด้วยที่มันเป็น แซด เอช อี นะครับ หัวรบ แซด เอช อี มีคุณสมบัติในการเจาะเกราะในตัว แถมดินระเบิดโคตรเยอะ ลูกเบิ่มเทิมนะครับรถศัตรูหักจะจอดห่างกันประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมตรนะครับ ก็มีโอกาสได้โดนแรงระเบิดแล้วก็ตายพร้อมกันได้เลย ผมเคยทำมาละใน short ไปดูได้นะครับ แต่ข้อเสียคือลูกมันใหญ่ครับ มันขนได้น้อยนะ อย่างบน เอฟ สิบหก ซี เนี่ยติดได้แค่ สอง ลูกนะ แต่ว่าบน เอ วี แปด บี พัทของอเมริกาติดได้ สี่ ลูก ผมก็เลยจะใช้ เอ วี แปด บี พัทในการทำภารกิจ CAS บ่อยกว่า เอฟ สิบหก ละเดี๋ยวนี้นะ เพราะมันการันตี kill ได้เลยนะครับ ลูกเบิ่มเทิมถ้าตกใส่ศัตรู ตกข้างๆศัตรูยังได้ kill อ่ะคิดดูนะ เออ แล้วก็ใช้คู่กับ pod เล็งเป้าได้ดีด้วยนะครับ อย่าลืม ขอแถมอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ AGM-65L นะครับ Maverick L ตัวนี้นะครับนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับ ใช่ฟังไม่ผิดหรอกครับ มันนำวิถีด้วยเลเซอร์จริงๆ มันเอ่อเหมือนฮอเลยนะ ถ้าเลเซอร์ดับก็ยิงโดน เอ้ย ถ้าเลเซอร์ดับก็ยิงไม่โดน เลเซอร์ติดก็ยิงโดนนะครับ ยิงพลาดตามที่เลเซอร์ชี้เลย ซึ่งจริงแล้วจุดประสงค์หลักของรุ่นนี้นะครับ เอามาใช้ร่วมกับระบบเลเซอร์ระบุเป้าหมายจากพาหนะลำอื่น มันจะเป็นเครื่องบินชี้เป้า รถถังชี้เป้านะครับ รวมไปถึงทหารราบชี้เป้า เคยเห็นในหนังใช่ไหมครับ ที่แบบว่ามีทหารยืนใช้ laser device ชี้เป้าหมายแล้วก็มี missile ตกลงมา อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับนะ แต่ว่าในเกมยังทำไม่ได้นะ ก็หวังว่าในเกมนะครับ เขาจะออกแบบมาให้ภาคพื้นดินล็อกเป้าส่งข้อมูลมาให้เราได้นะครับนะเออโดยที่มันเป็นนำวิถีด้วยเลเซอร์เนาะก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะ ระหว่างที่มันล่อนไปนะครับ ตัวเลเซอร์ถ้าเราเปลี่ยนเป้านะครับ เราปลดล็อกแล้วก็ไปล็อกตัวอื่นนะครับ ต่อให้เลเซอร์ชี้อยู่นะ มันก็จะวิ่งไปที่เป้าหมายอื่นนะครับ ตามที่เลเซอร์เราชี้เลย ก็ระวังกันดีๆ ถ้าหากว่าเรายิงใส่ศพศัตรูที่เป็นศพไปแล้ว เราสามารถเปลี่ยนเป้าได้ระหว่างทางนะครับ อย่ายิงสองลูกพร้อมกันนะ มันจะไม่มีเวลาเปลี่ยนเป้า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว AGM-65L ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับอัปเดต Dance of Dragon ที่กำลังจะมานะครับ ติดบน เอ เท็น ซี เลยนะ เท่าที่เห็นตอนนี้แล้วในอนาคตอาจจะมีติดบนลำอื่นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมจะแปะการตั้งค่าปุ่มไว้หลังจากนี้นะครับ ก็ดูกันด้วยนะ เอาละครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มการใช้อาวุธ AGM-65 Maverick นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้จะเป็น AGM-65 บี Maverick B นะครับ เป็น ที วี Guide นะ อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ว่ามันนำวิถียังไงนะ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ไปตั้งปุ่ม select secondary weapon ก่อนนะครับ หรือจะติ๊กตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้แล้วก็เลือกอาวุธของมันก็ได้นะครับนะ พอเราเลือกอาวุธได้เป็น AGM-65 แล้วดูตรงซ้ายบนนะครับ พอเป็น AGM-65 ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็หันหน้าหาเป้าหมายครับ อ่า พอเราเห็นเป้าหมายอยู่ข้างล่างใช่ไหมเห็นเป้าหมายอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็กดเข้าเป้าเป้าล็อกของมันนะครับ กด V นะครับนะ ก็พอมันเป็นกล้องแบบนี้เสร็จปุ๊บนะ AGM-65 เป็น ที วี Guide นะครับ ไม่มี thermal นะย้ำอีกทีหนึ่งไม่มี thermal นะครับ อาจจะหาอาจจะทำให้คุณหาเป้าหมายได้ช้าหน่อย ยากหน่อยนะครับ มองไกลยากหน่อย แต่ว่าก็พยายามบินขึ้นไปสูงๆ ไปหยอดเหนือหัวเขาก็สัก แปด กิโลไม่ก็สัก สี่ห้า กิโลบนบนหัว เก้าสิบ องศาแบบนี้ครับ จะดีนะอ่ะพอเราเห็นเป้าหมายเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ปุ่มต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับ คือเราใช้ Fire secondary weapon นะครับ เราไปตั้งของส่วนตัวผมจะตั้งเป็น space bar นะครับ Fire Fire secondary weapon นะเราก็กดยิงเสร็จปุ๊บอ่ะพอมันดูดล็อกแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับอ่าแบบนี้คือล็อกติดแล้วนะ เรากดยิงได้เลยครับ นะอ่า เรากดยิงได้เลย แล้วก็ทิ้งนะครับ เปลี่ยนเป้าหมายได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ เราจะเข้าไปแบบนี้ก็ได้อ่ะ จะยิงใส่สองเป้าพร้อมกันนะครับ อ่ายิง ล็อก แล้วก็ยิงเห็นป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็บินผ่านไปเลยครับ บินหลบแซมเลยนะ Maverick จะเล่นแบบนี้กันนะครับ เห็นไหม ตุบตุบตุบพอดู เออเออยิ่งไกลยิ่งบินช้านะครับนะ อย่าลืม โอเค โอเค ครบละสามเป้าหมายเห็นไหมง่ายๆนะครับวิธีใช้ Maverick นะเราไปลองเล่นกันดูสสนุกมากเป็นอาวุธที่ผมใช้งานมาตลอดนะครับ แล้วก็เราสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์หรืออากาศยานที่กำลังบินช้าๆบินต่ำๆได้นะไม่ต้องห่วงเป้าหมายเคลื่อนที่มันก็จะเลี้ยวตามเป้าหมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องทีวีรวมไปถึงรุ่น ไอ อาร์ เช่นเดียวกันรุ่น ไอ อาร์ ก็ใช้แบบเดียวกันครับนะเล่นเล่นแบบเดียวกันเลยรุ่น ไอ อาร์ อ่ากดจึ๊บยิง กดปุ๊บ ยิง เห็นป่ะ อ่า แล้วก็อีก trick หนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ เราไปตั้งปุ่ม Side Stabilizer นะครับ Side Stabilizer ย้ำอีกทีหนึ่งอ่า พอเราเลือกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราตั้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราสามารถใช้ของผมจะตั้งเป็น Shift F ใช่ไหมครับ ก็กด Shift F เห็นไหมคุณเห็นกรอบสีแดงบนพื้นใช่ไหมคุณสามารถใช้ปุ่มเนี้ยในการชี้นำวิถีจากไกลๆได้เลยนะครับ จากระยะนอกกล้องได้นะ อย่างเช่นผมจะล็อกเรือลำนั้นใช่ไหมผมก็กด Shift F ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวต้องหันหัวไปก่อน อ่าหันหัวก่อน หันหัวเสร็จปุ๊บ อ่าล็อกเห็นไหมพอกรอบแดงขึ้นอย่างนี้ แล้วเครื่องบินหันหัวมาตรงเป๊ะๆเสร็จปุ๊บนะครับเราเริ่มกดใช้ยิงอาวุธเลยครับแล้วมันจะมีกรอบแดงเพิ่มเข้ามานะครับมันเพิ่งเข้ามาในปี สองพันสิบสี่ นี่แหละ อ่ะล็อกดิ ล็อกสิ อ่ะล็อกล็อกแล้วอ่ะยิง เออกด Shift F แล้วกด Space Bar นะครับเพื่อยิงมันจะล็อกมันจะเริ่มกระบวนการล็อกนะครับแค่นี้เองเราไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่พยายามยิงจากมุมสูงหน่อยนะเพราะว่าถ้าเรายิงจากมุมต่ำต้นไม้บังภูเขาบังเป้าหมายหาไม่เจอสายก็ระเบิดตัวเองนะครับหรือวิ่งชนพื้นก็ระวังกันที่ดีนะครับก็วิธีตั้งปุ่มก็มีแค่นี้ประมาณนี้นะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ enjoy กับการนั่งดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปเล่นระเบิดหัวรถถังให้สนุกนะครับ โดยที่ไม่โดน เอส วัน ยิงก่อนไส้แตกใน take off นะ ก็ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ผมชอบคอมเมนต์มากเลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจบน Facebook นะครับ LazyCUTx ภาษาไทยนะครับ แล้วก็เข้าร่วม Discord มาพูดคุยกันได้ ส่วนช่องเรานะครับ จะมีไลฟ์ทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ